จูนเพ็ญชุลีโพสต์เคลื่อนไหวล่าสุดหลังมือที่3ไม่มาตามนัดแถมยังให้รอที่ศาลเก้อหลังจากที่จูนเพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลาตัดสินใจดำเนินการฟ้องร้องสาวบุคคลที่3ที่เข้ามาคั่นกลางความรักระหว่างเธอและสามีเป็นจำนวนเงิน10 ล้านบาท ซึ่งเรื่องราวยังไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากทางบุคคลที่3ไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ยจนทำให้ต้องมีการยกเลิกนัดออกไปกระทั่งวันที่ 28 สิงหาคมทางด้านทนายชายพัฒน์ซึ่งเป็นทนายของฝั่งจูนเพ็ญชุลีก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าว่าคดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้เพราะตัวคู่กรณีไม่มาโจทก์อ้างว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามีโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน10 ล้านบาทจำเลยให้การต่อสู้ว่าเป็นแค่แฟนเพลงไม่ใช่ทำนองชู้สาวโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนเมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้จึงต้องมีการเลื่อนไปสืบพยานกันในวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ต่อไป อดเจอหน้าคู่กรณีจูนเพ็ญชุลีเบี้ยวนัดศาลอ้างตนไม่ใช่ชู้จากใจจูนเพ็ญชุลีลั่นคำพูดเด็ดในวันเกิดอายุ 42 ปีไร้เงาหนุ่มกะลาแม่มาเองจูนเพ็ญชุลีเตรียมจัดการเงินทดแทน10 ล้านปมฟ้องร้องมือที่3จูนเพ็ญชุลีเคลื่อนไหวหลังมาศาลเก้อล่าสุดจูนก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ลูกสาวหลังกลับมาจากศาลลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่ากลับบ้านมาชาร์จพลังดีกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Happy Meal เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Together Forever เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสุขของฉันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องมิวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกสาวเป็นเด็กเรียบร้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บี้มิว3 year 5 month งานนี้ด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิ เห็นในข่าวเขาว่าเขาไม่มีตังอ้าวกลับมาชาร์จพลังดีกว่าเนอะ lovely รัก ดอกไม้บานชื่นใจที่สุดค่าน่ารักกบเป็นต้น